ก็สิ่งที่เรา ยึดมั่นมาตลอดในการบริหารงานเนี่ย ในเรื่องอันดับแรกคือเรื่องของเราต้องมีคุณธรรม นะจริยธรรมที่ดีกับ ทุกๆภาคส่วนนะครับ เริ่มจากตัวเราเองนะครับกับพนักงาน ในองค์กรเรา แล้วก็กับคู่ค้าเราที่เป็น
คู่ค้า
dealer
dealer
รวมไปถึง
ลูกค้า
ลูกค้าผู้บริโภค นะครับ เราต้องยึดหลักตรงนี้เป็นที่ตั้งก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ ยึดหลักในเรื่องของ ถ้าเป็นระบบแก๊สแน่นอนเรื่องของความปลอดภัย นะครับ สินค้าต้องมีความน่าเชื่อถือได้ แล้วก็คุณภาพความปลอดภัยต้องเป็นที่ยอมรับเชื่อถือได้เช่นกัน
เรียกว่าสร้างความเชื่อถือผ่านการสร้างแบรนด์ ก็ในเรื่องของความเติบโตนะครับ เราก็มองว่าเติบโตอย่างมั่นคงนะครับ ไม่ต้องหวือหวามากนะครับ เรียกว่าให้ มียอดขายโตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ประชาชนนิยมติดแก๊ส แล้วก็ใช้ของ Energy Reform มากขึ้น นะครับ เรียกว่าตาม มาตรฐาน นะครับ แล้วก็ตาม ความต้องการลดค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคที่มีภาระค่าน้ำมัน ส่วนในต่างประเทศก็เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะโต ยอดขายในการส่งออกเนี่ยประมาณ 30% เมื่อเทียบกับในประเทศคือ 70% นะครับ ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า